สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ สวัสดีเดือนแห่งความรัก คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อนะ แต่ว่าก่อนอ่านดวงสำคัญมากๆ คือต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะ ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆ ขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วย ย้ำนะว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาจนถึง 12 เมษา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิด แล้ววางลักษณ์อยู่ที่มีน อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณยังจรอยู่ในภพวินาศดาวเป็นดาวดวงเดียวกับเรื่องของการงาน เราก็อ่านเรื่องงานพร้อมกันไปเลยเนาะ ในเรื่องการงานดาวการงานจรอยู่ในภพวินาศเรือนราหู ราหูไปจรอยู่ในภพสหัชชะเรือนศุกร์แล้วศุกร์จรอยู่ในภพกัมมะนะ ดาวได้วงจรเกษตร อันนี้จริงๆดีนะ อังคารเจ้าเรือนสุภะ ก็จรอยู่ในภพการงาน ความก้าวหน้าความสำเร็จยังมีอยู่ เรื่องงานของคุณยังเป็นไปในทิศทางที่ดี งานยังทำเงินให้คุณได้อยู่ มีศุกร์เจ้าเรือนมรณะอยู่ด้วย อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้าง หรือมีความผิดพลาดบ้าง หรือคุณอาจจะต้องเข้าไปสนับสนุนงานคนอื่น ไปอยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง เพราะตัวคุณไปอยู่ในภพวินาศ หรือบางทีมันเหมือนกับจิตใจคุณก็ไม่ค่อยจะโอเค อาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือเบื่อเบื่ออยู่บ้างแต่คุณสามารถจะเอาชนะและผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ เพราะความอดทน ความขยัน ความอดทนของคุณในวันนี้ จะทำให้คุณพบกับความสมหวังความสำเร็จในวันข้างหน้านะ อีกไม่ช้าเลย เพราะฉะนั้นชาวมีนสู้ๆ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานแบบกระทันหันนะ ประเภทงานด่วนงานร้อนจีๆมาเลยอะไรแบบนี้ก็น่าเบื่ออยู่เหมือนกัน หรือว่างานที่คุณต้องใช้ความกล้าในการตัดสินใจ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานได้ตำแหน่งใหม่ งานที่ต้องมีการเดินทาง วันที่ 10 กุมภาดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนพันธุ และพุธเจ้าเรือน ปัตตนินะ จรเข้าภพลาภะ เป็นโอกาสดีที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ สร้างหลักฐานฐานะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองได้สำเร็จ คุณบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ คือตอนนี้เนี่ยชาวมีนจะมีไอเดียกระฉูดมากนะ ในการสร้างงานสร้างเงิน คุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับอสังหาบ้านรถ เพราะฉะนั้นถ้าชอบเสี่ยงโชคนะ ก็เลขบ้านเลขรถ แต่ควรระวังการตัดสินใจไว้สักนิดนึงนะ เพราะว่า คุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดไม่รอบคอบเพราะว่าความรีบร้อนหรือเพราะความประมาทนะ วันที่ 13 กุมภาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริ จรเข้าภพวินาศร่วมกับพฤหัสตัวคุณและดาวเจ้าเรือนการงาน ทีนี้ตัวคุณเนี่ยต้องเป็นนักแก้ปัญหาละไม่ว่าจะเรื่องของเพื่อนพี่น้องงานเพื่อนร่วมงานนะตัวคุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องต้องไปแก้ปัญหา แล้วก็อย่าทำอะไรที่ผิดกฎเกณฑ์ทางกฎหมายนะมีโอกาสที่จะเสียเงินอย่าทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบขององค์กรด้วยนะเพราะว่าอังคารดาวคู่ศัตรูถึงอาทิตย์นะ แต่ว่าในด้านดีอาทิตย์กับพฤหัสเขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่หมายถึงตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมทแต่ว่ามันอาจจะมีเสียงซุบซิบนินทาตามมาทำให้คุณไม่สบายใจเช่นได้ตำแหน่งได้ไงอะไรแบบนี้นะคุณก็อย่าไปสนใจทำหน้าที่ของคุณไปเพราะว่าจังหวะชีวิตของชาวมีนกำลังจะไปได้สวยนะหลังสงกรานต์มันจะชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นนกอินทรีถ้าจะบินสูงไม่สนใจเสียงกระเจาะกระแจะเนาะไปทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดไปต่อในด้านดี เพราะว่าถ้าคุณทำอะไรที่มันถูกต้องแม้วันนี้บางทีอาจจะผลตอบรับยังไม่ดีแต่ที่แน่ๆคือคุณสบายใจถูกไหมไม่ต้องกลัวอะไรแต่ถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ดี แม้วันนี้คุณจะสุขกายแต่ว่าคุณอาจจะไม่น่าจะสุขใจเพราะว่าคุณรู้อยู่เนาะว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้ววันหนึ่งเวรกรรมก็ตามทันอยู่ดีเพราะฉะนั้นชาวเราไปต่อด้านดีกันเนาะในเรื่องของการเงินอังคารเจ้าเรือนการเงินจรอยู่ในภพการงาน งานยังทำเงินให้คุณแน่นอนนะยังมีความสำเร็จในด้านของการหาเงินหาทองเพื่อนเก่าเพื่อนที่คุ้นเคยอาจจะสนับสนุนหรือผลงานเก่าๆที่คุณเคยทำไว้กลับมาสร้างรายได้ให้ใหม่ อังคารในเรือนพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคู่สมพลเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำอะไรที่เป็นพรสวรรค์เป็นความชอบส่วนตัวเป็นทักษะส่วนตัวอันนี้อาจจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะได้เงิน เสาเจ้าเรือนลาภะก็ยังจรเป็นเกษตรยังให้คุณกับชาวมีนอยู่ให้กันแบบยาวๆเลยนะ วันที่ 20 กุมภาเกตจะจรเข้าในภพการเงินด้านดีคือคุณมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษนะได้เงินจากทางไกลได้เงินจากต่างประเทศทีนี้ด้านที่ไม่ดีเนี่ยเกตเขาเป็นดาวยุ่งๆหน่อยมันอาจจะทำให้คุณมีเรื่องวุ่นวายหรือมีเรื่องต้องใช้เงินใช้ทอง บ่อยขึ้นนะเรื่องไร้สาระหรือคุณอาจจะต้องหมุนเงินมากขึ้น วันที่ 22 กุมภาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะและศุกร์เจ้าเรือนมรณะจรเข้าภพลาภะ คุณศุกร์นี่เป็นดาวการเงินอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะจรอยู่ในภพลาภะก็คุณอาจจะได้เงินจากความตายความสิ้นสุดได้มรดกได้อะไรเก่าๆหรือว่าเพื่อนเก่านำผลประโยชน์มาให้ในขณะเดียวกันศุกร์กับเสาร์เขาเป็นดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่เพื่อนพี่น้องก็อาจจะมาเบียดบังเรื่องเงินหรือทำให้คุณเสียเงินเสียทองก็ได้เช่นกัน วันที่ 26 กุมภาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพลาภะดาวเป็นอุด นี่เป็นโอกาสทองของชาวมีนเลยคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตนะบางท่านอาจจะได้เงินจากการขายหรือการให้เช่าอสังหาแบบนี้ก็ได้คุณจะมีรายได้เข้ามามากขึ้นมีรายได้หลายทางแต่ว่าคุณก็อาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะเพราะดาวอังคารเป็นดาวที่ต้อง take action อยู่แล้วต้องออกแรงแต่ว่ายิ่งคุณเหนื่อยเท่าไหร่คุณขยันมากเท่าไหร่ความสำเร็จนะความก้าวหน้าเงินทองก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณมากเท่านั้นแล้วคุณมีดาวมฤตยูกับเกตอยู่ในภพการเงินดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มหัศจรรย์ เวลาที่จังหวะมันถูกมันใช่เนี่ยโอกาสที่มันจะพลิกล็อกคุณได้เงินก้อนโตคือได้เงินแบบตั้งตัวได้เลยเนี่ยมีนะโอกาสมี เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะมีความสำเร็จทางการเงินแบบอัศจรรย์ได้เหมือนกันนะ ในเรื่องของความรักตอนนี้พุธเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ในภพการงานคุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะอาจจะมีเรื่องให้ต้องถกเถียงกันอยู่บ้างมีความขัดแย้งกันอยู่บ้าง บางทีคุณก็ไปเอาเรื่องเก่าๆกลับมาเป็นปัญหาใหม่นะเอากลับมาเถียงกันมาทะเลาะกันเบาได้ก็เบานะเพราะว่าคนรักคู่ครองของคุณยังดีอยู่นะเขาก็ยังสนับสนุนคุณอยู่แล้วคุณยังมีโอกาสที่จะได้เงินได้โชคก้อนใหญ่จากคนรักคู่ครองของคุณด้วยนะเพราะฉะนั้นทำตัวให้น่ารักเข้าไว้โอเคนะ ส่วนคุณที่ยังไม่มีคู่นะมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักเจอกันในวงงานหรือว่ามีคนแนะนำให้อาจจะพบรักจากทางไกลจากโลกออนไลน์แต่ทีนี้คุณต้องตัดสินใจให้ดีนิดนึงนะต้องรอบคอบกับชีวิตตัวเองมากๆเพราะตอนนี้พฤหัสตัวคุณจรอยู่ในภพวินาศแล้วพอวันที่13ไปเนี่ยมันมีดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริมาจรกุมตัวคุณอยู่โอกาสที่คุณจะตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยมีสูงนะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบนะในเรื่องของความรักค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจแต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ที่เป็น ต่างชาตินะถ้าเจอเป็นต่างชาติอันนี้ถือว่าแก้เคล็ดในดวงได้เยอะนะแต่ว่าบางคนคุณก็อาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องการเรื่องงานจนไม่สนใจความรักก็ได้แต่จริงๆเนี่ยรอให้ดาวศุกร์เขายกพ้นจากเสาร์นะจะดีมากๆเลยเพราะศุกร์กับเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูมันก็ทำให้อาจจะมีเรื่องอึดอัดในเรื่องของความรักอยู่บ้างแต่ว่าพอศุกร์เขายกพ้นไปแล้วเนี่ยคุณก็สบายใจขึ้นนะนี่คือภาพรวมของชาวมีนในเดือนกุมภาพันธ์ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า